ก่อนที่เราจะไปออกแบบภาพประกอบสื่อการสอนด้วย เอ ไอ นะคะ เราจะมาทำการติดตั้ง Discord กันก่อนค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ discord dot com ค่ะ จากนั้นคลิกที่ Download for Windows ค่ะ ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะสำหรับระบบปฏิบัติการ Windows ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ตัวติดตั้งโปรแกรมค่ะ รอโปรแกรมทำการติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่อเข้าสู่โปรแกรม Discord แล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปสร้างบัญชีสำหรับโปรแกรม Discord ค่ะ ไปที่ Register ค่ะ จากนั้นนะคะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะสร้างบัญชีค่ะ กรอกข้อมูลสำหรับการสร้างบัญชีนะคะ พอเรียบร้อยแล้วคลิกที่ Continue ค่ะ เมื่อสร้าง Account แล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะทำการคลิกที่ I am human นะคะ ทำการยืนยันตัวตนค่ะ ตามภาพที่กำหนดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสร้างบัญชีของ Discord นะคะ คราวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Discord ทำงานอย่างไรกันบ้างนะคะ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะสำหรับ Add Server คราวนี้ค่ะ เราจะทำการ create server ของเรานะคะ เราจะเลือกประเภทค่ะ เลือกเป็น create my own นะคะ จากนั้นเราจะกรอกข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ในที่นี้นะคะ จะขอใช้สำหรับตัวเองและก็เพื่อนนะคะ ก็เป็น for me and my friend หลังจากนั้นนะคะ เราจะมีการปรับรูปแบบนะคะ รูปโปรไฟล์นะคะ และก็ตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเราค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกที่ create ได้เลย โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิกที่ check it out ค่ะ จากนั้นค่ะ Discord ค่ะ จะมีการแนะนำนะคะ การใช้บอทบน Discord นะคะ อย่างเช่นตัวที่เราจะใช้งานก็คือ Midjourney Bot นะคะ ที่เราจะมาสร้างภาพประกอบกันนะคะ จะเป็นการแนะนำจาก Discord ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราสร้างเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ในการใช้งาน Discord ของเราค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการเชิญเพื่อนนะคะ เราสามารถ invite เพื่อนได้เลยนะคะ ที่เมนู invite your friend จากนั้นค่ะ เราสามารถ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าร่วม Discord นะคะ หรือในห้องของเรานั่นเองนะคะ ไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆนะคะ บน Discord ได้เลยนะคะ ซึ่งภายใน Discord ค่ะ นอกจากการพิมพ์ข้อความแชทแล้วนะคะ เราจะยังสามารถเปิดไมค์คุยกันได้นะคะ หากคุณครูนะคะต้องการที่จะ add server เพิ่มหรือว่าเพิ่มห้องให้กับนักเรียนในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือว่าเข้ามาใช้งานนะคะ เฉพาะห้องอย่างเช่น นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง ชั้นม ห้าทับสอง ม ห้าทับสาม และม ห้าทับสี่ ก็สามารถ add server ได้เลยนะคะ ก็จะแบ่งกันเป็นกรุ๊ปๆนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราได้เซิร์ฟเวอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปนำบอทจาก เอ ไอ Midjourney เข้ามาใช้ร่วมกับ Discord ค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์ midjourney dot com นะคะ เพื่อนำบอทจาก Midjourney เข้ามาใช้งานบน Discord ค่ะ จากนั้นค่ะ คลิกที่ Join the Beta ค่ะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวบอทจาก Midjourney ค่ะ จะลิงก์เข้าไปยัง Discord ของคุณครูเลยนะคะ จากนั้นค่ะ คลิกที่ Join Midjourney คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างภาพประกอบนะคะจาก เอ ไอ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการ Join Midjourney นะคะ คลิกที่ Join ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันก่อนเลยนะคะว่าเราจะใช้ตัวของ เอ ไอ Midjourney สร้างภาพขึ้นมายังไงนะคะ โอเค ก่อนอื่นค่ะ ไปที่คำสั่งนะคะ slash imagine prompt นะคะ ซึ่งตัวของ Imagine เนี่ยจะเป็น Basic Structure หรือโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการสร้างรูปภาพจาก Midjourney นั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของ prompt ค่ะ ก็จะมี สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ที่เราจะนำมาใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Image Prompt ก็คือเรียกใช้งานจากรูปภาพ Text Prompt ใช้งานจากข้อความ และก็มี พารามิเตอร์ในการกำหนดการทำงานต่างๆนะคะ อย่างเช่นกำหนดขนาดกำหนดเวอร์ชันนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาใช้ในรูปแบบของ Text Prompt กันก่อนนะคะ เนื่องจากเราจะใช้ keyword หลายๆ keyword มารวมกัน แล้วก็ให้ เอ ไอ ของเราเนี่ย generate รูปภาพที่จะไปใช้กับสื่อการสอนของเรานะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ คำแรกนะคะ ไวยากรณ์ไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะคะ เป็น the girl เนาะ ก็คือจะเป็นเด็กผู้หญิงก่อนนะคะ ยิ้ม เหมือนตัวอย่างเขาเลยนะคะ เราจะใช้ inspire จากเขาเล็กน้อยเนาะ ไม่ได้เรียกว่า copy นะ The girl นะคะ smile and happy ดีกว่า ความสุขละนะคะ ก็จะบอกว่า the girl smile and happy เพิ่มนิดนึงละกันเป็น Happy New Year เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราได้keyword ของเราหรือรูปประโยคของเราแล้วเรียบร้อยนะคะ กดไปที่ Enter ค่ะ แล้วรอบอทนะคะ สักครู่หนึ่งในการ generate รูปภาพขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้รูปภาพนะคะจาก keyword มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ The Girl Smile and Happy New Year นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามีส่วนไหนที่หมายถึงปีใหม่เนาะ แต่ว่าที่เราเห็นภาพชัดๆค่ะ ก็คือ The Girl คือเด็กผู้หญิงมีการยิ้มนะคะ อาจจะจับคำว่า smile and happy ก็ได้ แต่คำว่า New Year ยังไม่มีนะคะ โอเคนะคะ เราก็ถือว่าเราได้ภาพประกอบหนึ่งภาพแล้วนะคะ ต่อไปคราวนี้ถ้าเราต้องการจะเลือกรูปภาพรูปใดรูปหนึ่ง รู้สึกว่าชอบภาพขาวดำเหลือเกินนะคะ เราจะนับไปที่รูปแบบภาพค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม และภาพที่สี่นะคะ โอเค เรามาดูข้างล่างเลยนะคะ ส่วนของ ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม และ ยู สี่ นะคะ นั่นก็คือรูปภาพตามลำดับนั่นเอง ขอเป็นภาพ ยู สอง ค่ะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ อ่ะ ก็รอบอทนะคะ ทำการ generate นะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เราก็ได้รูปภาพ ยู สอง เข้ามาแล้วนะคะ เราจะทำการเซฟรูปภาพเพื่อไปใช้งานสำหรับภาพประกอบของเราค่ะ คลิกที่รูปภาพนะคะ คลิกขวาเลือกที่ Save Image ค่ะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเซฟได้เลย อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ภาพของเราเป็นยังไง เอ๊ ได้แล้วนะคะ รูปภาพของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าหากเราจะใช้ keyword เดิม แต่ว่าอยากจะได้ภาพใหม่นะคะ ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ generate รอบที่สองนะคะ คลิกที่ปุ่ม refresh ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำการ generate รูปที่สองแล้วนะคะ เราก็จะได้ภาพขึ้นมา มีความใกล้เคียงขึ้นมาแล้วนะคะ กับคำว่า Happy New Year นะคะ เดี๋ยวเราไปดู โอเค นะคะ เรายังคงความเป็น The Girl Smile นะคะ ก็คือผู้หญิง เด็กผู้หญิงเนี่ยกำลังยิ้มอยู่ แล้วก็มีความที่แบบว่ามี keyword คำว่า Happy New Year เข้ามาด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีเรื่องราวขึ้นมาเพิ่มหน่อย มีพลุ มีดอกไม้ไฟนะคะ หรือมีรูปแบบของการเฉลิมฉลองนะคะ โอเค ก็จะได้ภาพใกล้เคียงขึ้นมาแล้วนิดนึงนะคะ แต่ถ้าหากไม่พอใจอีกก็คลิกอีกเพื่อให้ เอ ไอ ทำการ generate เรื่อยๆได้เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการ generate รูปภาพแล้วนะคะ เนื่องจากคนที่เข้าใช้งาน เอ ไอ Midjourney นี่เยอะมากๆเลย เราจึงหาภาพของเราไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ คราวนี้ค่ะ เราจะลองมาหาภาพที่เราได้ทำการ generate ไว้นะคะ ไปคลิกที่ Inbox ด้านบนค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ Mention นะคะ แล้วไปที่ Search ค่ะ เลือกเป็น Mention User นะคะ จากนั้นค่ะ พิมพ์ชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เลยนะคะ โอเค เจอแล้ว MetaZone นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นผลลัพธ์นะคะ ด้านข้างนะว่าเรา generate ไว้ที่ส่วนไหนนะคะ เราก็จะได้ภาพ The Girl Smile and Happy New Year แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสร้างภาพประกอบนะคะ จาก เอ ไอ Midjourney ให้มีทั้งขนาดที่ต้องการและมีความละเอียดของรูปภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เริ่มจากคำสั่งเลยนะคะ slash imagine ค่ะ มาดู keyword นะคะว่าภาพภาพนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ keyword แรกก็คือ Bangkok นะคะ ก็คืออยากให้เป็นภาพของกรุงเทพมหานครเนาะ แล้วก็จะมี Fairy Tale ค่ะ จะให้เป็นเมืองที่เป็นแนวนวนิยายหน่อยนะคะ Night time ขอเวลาเป็นช่วงกลางคืนนิดนึงนะ Many people ค่ะ ก็คืออ่าผู้คนอาจจะมีมากมายนะคะ Moon ค่ะ ภายใต้แสงจันทร์ แล้วก็กำหนดความละเอียดโดยใช้ Ultra Detail นะคะ และมีการกำหนดคำเข้ามาคือ Realistic ก็คือให้ภาพสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่ม Parameter ค่ะ ขีดขีดนะคะ ก็คือเครื่องหมายลบสองตัวนะคะ เอ อาร์ สามต่อสอง นะคะ ก็คือกำหนดขนาดรูปภาพเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซลนะคะ เอาละค่ะ เราจะได้ผลลัพธ์แบบไหน เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ เรียบร้อยแล้วกด Enter ค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรา Enter แล้วเราก็อดใจรอนิดนึงนะคะ เรามาดูว่า เอ ไอ จะ generate รูปภาพของเราเป็นอย่างไรค่ะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูค่ะ รูปภาพของเราค่ะ จะเป็นรูปอย่างไรนะคะ โอ้โห ถือว่าภาพก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ มีรายละเอียดสวยงามเลยทีเดียวนะคะ จาก keyword ของเรานะคะ มีความเป็นกรุงเทพมหานครจาก keyword ที่บอกว่า Bangkok นะคะ อยู่ภายใต้แสงจันทร์ในเมืองที่เป็นแบบเทพนิยายนะคะ ซึ่งรูปภาพที่ออกมานั้นก็จะเป็นแนวที่เป็นสมจริงนะคะ หรือที่เรียกว่า realistic นั่นเองนะคะ คราวนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเซฟภาพให้มีขนาดความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ คลิกไปที่รูปที่เราต้องการนะคะ พอดีว่าชอบภาพหนึ่งนะคะ ก็ขอเลือกเป็น ยู หนึ่ง ละกัน จากนั้นนะคะก็รอ เอ ไอ Midjourney นะคะ ทำการประมวลผลก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ เป็นภาพที่เราเลือกหรือเปล่า โอเค สวยงามมากๆเลยนะคะ แค่นี้นะคะ ถ้าคุณครูนะคะนำไปประยุกต์ใช้ในลักษณะของภาพที่จะประกอบกับบทเรียน หรือเนื้อหาที่ท่านต้องการนะคะ ก็สามารถใส่ keyword เข้าไป เพิ่มความละเอียด เพิ่มสไตล์ของรูปภาพให้มากขึ้นนะคะ แค่นี้คุณครูก็สามารถได้ภาพสวยๆจาก เอ ไอ สร้างภาพขึ้นมาให้เราแล้ว โดยไม่ต้องค้นหาแค่เพียง Google แค่อย่างเดียวนะคะ ให้ เอ ไอ ช่วยออกแบบสื่อการสอนของคุณครูได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดคอร์สฉบับเต็มได้ที่ใต้ description